ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานี่เริ่มที่จะคลี่คลายลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องของการเปิดการค้าขายโดยเฉพาะที่ตลาดช่องจอมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะเคยไป บรรยากาศก็จะคึกคักนะคะ แต่ว่าช่วงนี้แม้สถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายแล้วพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มที่จะเปิดร้าน แต่ว่านักท่องเที่ยวกลับบ่มีเลยค่ะคุณผู้ชมคะก็เฮ็ดให้เรื่องของการค้าการขายตอนนี้เงียบเหงาไปพอสมควรค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศกันนะคะ ที่ตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็เคยเป็นตลาดการค้าชายแดนขนาดใหญ่ระหว่างประเทศไทยและก็ทางกัมพูชา ซึ่งก็จะมีการซื้อขายสินค้าที่หลากหลายประเภทค่ะบ่ว่าจะเป็นสินค้าพื้นบ้านของป่าสินค้าส่งออกในราคาย่อมเยา ปัจจุบันกลับเงียบเหงาลงอย่างเห็นได้ชัด ร้านค้าหลายแห่งก็เปิดขายของตามปกติ แต่เพิ่นบอกว่ากลับไร้เงาของนักท่องเที่ยวที่จะมาซื้อก็คือบ่มีนักท่องเที่ยวมานั่นเองนะคะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากต่างพื้นที่ก็ยังบ่มั่นใจในความปลอดภัย ในขณะที่ผู้สื่อข่าวก็ได้ไปสอบถามกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดช่องจอม เพิ่นเว้าให้ฟังแบบนี้ค่ะ เพิ่นบอกว่าในตอนนี้ตลาดมีเพียงแค่พ่อค้าและก็แม่ค้าชาวไทยเป็นส่วนใหญ่ การค้าขายก็ซบเซาลงหลาย เนื่องจากนักท่องเที่ยวบ่กล้าที่จะเดินทางเข้ามา แม้ว่าสถานการณ์โดยรวมจะเริ่มสงบลงแล้วก็ตาม แต่ก็ส่งผลให้รายได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่จังไดก็ตามค่ะพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ก็ยังคงคาดหวัง ว่าหากสถานการณ์ของชายแดนไทยกัมพูชามีความชัดเจน และก็ประชาชนเกิดความมั่นอกมั่นใจในความปลอดภัยหลายขึ้น ภาครัฐก็จะมีมาตรการเรื่องของการประชาสัมพันธ์ และก็กระตุ้นการท่องเที่ยวชายแดนอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะฟื้นฟูบรรยากาศการค้าการขาย ฟื้นฟูเรื่องของเศรษฐกิจของตลาดช่องจอม ให้กลับมาคึกคักอีกในเร็ววันนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นความเชื่อมั่นของทางพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นบอกว่าทางรัฐจะมีมาตรการมาซอยอยู่